เอาดีเป็นไงล่ะครับ เออเรียบร้อยกดตายไปเรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง ดาวดาวไปอีกตัว อย่าลาดอย่าลาดนะพ่อหนม อุ๊ย เห็นป่ะเขาเห็นผมป่ะ ไม่น่าจะเห็นนะ ยังไม่ขึ้นครับหมอบอยู่ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ เรียบร้อยฮะ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืน Oden ปืน เอ อาร์ จากภาค Modern Warfare ครับบอกเลยครับว่าปืนนี้เป็นปืน เอ อาร์ ที่ damage แรงโคตรๆนะครับบอกเลย damage นี่แรงกว่าปืน เอ เค อีกนะครับผม เป็นปืนที่ยิงระยะกลางนะครับได้ดีมากนะครับเพราะว่า damage มันแรงมากนะครับแต่ข้อเสียก็จะมีเยอะนะครับข้อเสียก็คือกระสุนจะน้อยมากนะครับกระสุนแต่งเนี่ยมีให้แค่นี้เองครับยี่สิบห้านัดกับสามสิบนัดแค่นั้นเองนะครับกระสุนน้อยมากนะครับซึ่งใช้ใน Warzone บางทีมันไม่พอนะครับผมแล้วก็ปืนนี้จะเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเล็งช้านะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งที่ผมใช้กันนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น muzzle นะครับผมใส่เป็นตัวนี้นะครับตัวที่สี่นะครับตัวนี้จะได้เก็บเสียงนะครับบวก damage แรงแล้วก็ได้ recoil control นะครับผมชิ้นต่อมาผมจะใส่เป็น barrel barrel ผมจะใส่เป็นตัวแรกนะครับสังเกตได้ว่าบาเรลสองตัวนี้จะ บวก status เหมือนกันเลยแต่อันนี้มันจะอันแรกมันจะ ยิงไกลกว่านะครับแล้วก็คุมปืนง่ายกว่านะครับผมใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ optic ผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับเป็น Night Vision นะครับเป็นกล้องจับความร้อนนะครับผม ต่อมาเป็น Under Barrel นะครับก็จะเป็น Commando Foregrip นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลย magazine สามสิบนัดนะครับผมซึ่งอันแรกเป็นยี่สิบห้านัดมันไม่พออยู่แล้วนะครับใน Warzone นะครับ โอเคสำหรับปืนนี้นะครับใน patch นี้มันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลยครับ เอา โอเคมีป่ะ มันจะมีอยู่นะ โอ้เขาซ้ำเพื่อนผมเลยฮะ โอเค โอ้เพื่อนเราโหดจัด ดาว เรียบร้อย ชื่อจีนด้วย ซ้ำก่อนเลยฮะ ซ้ำให้เพื่อนก่อนเลย มันมาบนหัว อย่า อย่าลูกพี่ โอเค เพื่อนชุบแล้วฮะ อุ๊ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้ หันไปยิงดาวพอดี โอ้โห เลือดผม เลือดติ่งเดียว โอเค ถือว่าดวงดีครับตานี้ แต่ยังมีอีกนะ เพราะมันยังขึ้นสีแดงบนแมปเลย โอเค เพื่อนมาร์กแล้ว เฮ้ย โอ้โห เหยียบไปละ โอ้โห เกราะก็หมดฮะ จังหวะนี้ เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปกดส่งหัวใจอะไรให้เขา โอ้ นั่นมันอะไร รถงั้นเหรอ โอ้ รถหุ้มเกราะ ว้าว ขับดิเพื่อน ขับเลย มา ลุย เรียบร้อย โอ้โห ขับรถชนเลย นายจะเหื่อมไปเลย เฮ้ย What the fuck นี่มันอะไรครับเนี่ย หมดยัง นู่นฮะ เต็มเลยฮะ เต็มเลย เกาะแตก เกาะแตกแล้ว ดาวครับผม Air Strike ตรงนี้มี อยู่ไหนวะ เขาขับเข้าไปข้างในแน่เลย เรียบร้อย โอเค สวย ได้เวลาขึ้นข้างบนแล้วแหละฮะ โอ้โห ข้างล่างแน่เลย ข้างล่างฮะ บนหลังคาแน่เลย ใช่ฮะ บนหลังคา
Time to cover your tracks. There's an enemy.
เอาดิ เอาดี อืม บนหลังคาตายยัง ตายแล้วใช่ไหมเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห แรงจัด แรงจัดประหลัดขิก โดดลงมาแล้ว บนหลังคา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมดีๆกันนะ หามุมดีๆ นี่แหละมุมดีๆ นี่ไง เรียบร้อย ง้อ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร มันทำ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้อะไร ทำไมข้างล่างมันเป็นแบบนั้นฮะ ผมงงไปเลย เรียบร้อยครับ เวลาใกล้จะหมดแล้ว อีกหกวิ อืมไอ้นี่ยังอยู่ตรงนี้อืมโอเคครับจบด้วยที่หนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับปืน Oden นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ยิงระยะกลางกับไกลดีมากๆครับถ้าระยะใกล้นี่ <laughs> อย่าไปหวังครับมันสู้ เอส เอ็ม จี ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ